สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลก็กลับมาเช่นเคยนะครับการคุยหลังเกมพรีเมียร์ลีกกลับมาเตะอีกครั้งหลังเบรกทีมชาติกันไปนะครับเชลซีวันนี้ประเดิมเปิดคู่แรกเป็นทีมใหญ่นะครับชนะก่อนเพื่อนเลย ชนะเลสเตอร์ด้วยสกอร์ 2-1 นะครับจากประตูของนิโคลัสแจ็กสันแล้วก็เอนโซเฟอร์นันเดสใน ยิงกันคนละครึ่งนะครับทำให้เชลซีก็รักษาอันดับ 3 ต่อไปอย่างเหนียวแน่นนะครับในรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราก็เริ่มไล่เลยดีกว่าเริ่มที่ 11 ตัวจริงกันก่อนฝั่งเลสเตอร์วันนี้นะครับมาระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูมัดเฮอร์มันเซนหลัง 4 คนคาเลบโอโคลี่จับคู่วอลฟาร์ดแบ็กซ้ายวิกเตอร์คริสเตนเซนแบ็กขวาเจมส์จัสตินกองกลาง 3 คนบูกามารีซูมาเร่แฮร์รี่วิงแล้วก็เวลเฟรดเอนดีดีส่วนสามประสานในเกมรุกไบลาวเอลคานูสคาซี่แม็กเอเทียและเจมี่วาร์ดี้นะครับในการจัดทัพวันนี้ของสกอตต์คูเปอร์เนี่ยก็มีปัญหาล่าสุดก็คืออับดุลฟาตาวูนะครับปีกชาวกาหน้าตัวจี๊ดพวกเขาเนี่ยเจ็บแล้วก็ปิดเทอมยาวนะครับเป็นจุดที่เสียหายที่สุดนะครับที่เพิ่มเติมมาในช่วงหลังนอกนั้นเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับโดยวันนี้เนี่ยเลือกที่จะเก็บทีเด็ดไว้ในมังสำรอง2คนก่อนก็คือสตีฟี่มาวิดีดีแล้วก็จอร์แดนอายิวนะครับที่จะเป็นสายความเร็วหน่อยเนี่ยก็ไว้รอเล่นยื้อไปก่อนแล้วก็มาลองลงในช่วงท้ายนะครับ ส่วนเชลซีวันนี้มาระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซานเชสหลัง4คนรีวายโควิลจับคู่ เบโนบาดิชิลนะครับแบ็กซ้ายมาร์คคูคูเรยาแบ็กขวาเวสลีย์โฟฟาน่ากองกลาง3คนมีเอนโซเฟอร์นันเดสจับคู่มอยเซสไคเซโดของตัวลุกโคพาวเมอร์ปีกซ้ายเจาฟิลิกปีกขวานูนี่มาดูเอเก้ส่วนศูนย์อันตัวเป้านิโคลัสแจ็กสันนะครับทางมาเรสกาวันนี้เนี่ยก็มีปัญหาการจัดทัพประมาณ2คนเช่นกันนะครับถ้าเป็นตัวหลักๆก็คือกุสโตแล้วก็เนโตนะครับ โดยรายกุสโตเนี่ยวันนี้มีการป่วยก่อนเกมนะครับส่วนเนโตกลับมาจากเบรกทีมชาติแล้วยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ก็เลยไม่เอาลงในวันนี้สำหรับมาเลสกานะครับในแง่การเล่นวันนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าไม่มีแบ็คขวาอาชีพนะครับเป็นโฟฟาน่ายืนคือจังหวะเล่นเกมบุกเนี่ยก็จะหนัก เป็นเหมือนกับดันคูคูเรย่าเนี่ยไปเป็นปีกซ้ายเลยนะครับแล้วก็เล่นเป็นลักษณะของ 3-2-4-1 สไตล์บิวอัพแบบมาเลสกานะครับ เซนเตอร์ตัวกลางเนี่ยก็จะเป็นโควิลฝั่งซ้ายบาเดชิลแล้วก็ขวาเป็นโฟฟาน่านะครับส่วนเกมรับเนี่ยก็ปรับมาเป็นหลัง4ได้นะครับก็จะเป็นไฮบริดประมาณนี้ไปนะครับส่วนรูปเกมในวันนี้นะครับครึ่งเวลาแรกเปิดมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่เชลซีเนี่ยมาได้ดีเลยนะครับเกมลุกขึงได้อยู่หมัดเลยเป็นราวๆครึ่งชั่วโมงแรกที่เชลซีเนี่ยถือว่าสร้างสรรค์โอกาสได้ดีเรื่อยๆแล้วก็ในช่วงเวลานี้เนี่ยสามารถไปเปลี่ยนไปเป็นประตูได้ลูกหนึ่งนะครับนาทีที่15ฉวยโอกาสของความผิดพลาดของเลสเตอร์นะครับที่โดนกดจากแดนบนนะครับทำให้เฮอร์มันเซนเนี่ยวางยาวออกมาไม่ดีนะครับ บาดิชิลดักสกัดบอลได้จังหวะนี้นะครับก่อนที่จะไปเข้าทางนิโคลัสแจ็กสันนะครับที่เก็บบอลของบาดิชิลได้แล้วก็ลาก พลิกตัวชนะโวลฟาร์ดนะครับก่อนที่จะหลุดไปยิงดวลเดี่ยวกับเฮอร์มันเซนไม่พลาดนะครับก็นำแต่ตรงนี้ 1-0 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโอกาสมาเรื่อยๆนะครับโดยคนที่ได้มีโอกาสยิงมากที่สุดเนี่ยจะเป็นโนนี่มาดูเอเก้นะครับ3ดอกเน้นๆก็จะมียิงให้เฮอร์มันเซนเซฟบ้างนาที28นะครับยิงเข้าแต่ล้ำหน้าจังหวะของเพื่อนไปก่อนอย่างคูคูเรย่านาทีที่31แล้วก็จะมีลูกที่ส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายสำเร็จก่อนจบครึ่งแรกนาที43แต่น่าเสียดายที่ลูกนี้เนี่ยมันดัน ขออภัยนะครับเป็นนาที 13เนี่ยเป็นจังหวะที่มาดูเก้ รับบอลเปิดจากแจ็คสัน เปิดเข้ามาแล้วยิงออกไปลูกนี้ถือว่าน่าจะปล่อยไก่มากที่สุดนะครับถ้าเทียบกับ2จังหวะแรกเนี่ยเหมือนจะเป็นเรื่องของ timing มากกว่าแต่จังหวะ3เนี่ยเป็นเรื่องของความแน่นอนความคมในการจบสกอร์ที่ทำได้ไม่ดีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครึ่งแรกนะครับถามว่าเกมเลสเตอร์ครึ่งแรกเป็นไงก็ต้องบอกว่าช่วงแรกค่อนข้างแย่เลยนะครับ แต่มาฟื้นจริงๆเนี่ยก็ราวๆ10นาทีสุดท้ายนะครับที่เกมสวนกลับเริ่มที่จะทำงานได้บ้างโดยโอกาสที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยมีครั้งเดียวก็ว่าได้นะครับจากเคซี่แม็กเอเทียยิงนาที38แต่ก็หลุดเสาออกไปนะครับ โดยภาพรวมเนี่ยผมว่าสิ่งที่ทำให้เลสเตอร์กลับมาได้ในช่วงปลายๆครึ่งเวลาแรกเนี่ยผมว่าเป็นโรเบิร์ตซันเชสนะครับที่ไปเหมือนกับเล่นไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่จากหน้าปากประตูของเชลซีนะครับทำให้เลสเตอร์เหมือน เริ่มได้ใจตรงนี้นะครับเริ่มมากดแดนบนได้มากขึ้นนะครับการออกบอลที่พลาดของประตูเนี่ยผมว่าตรงนี้เป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่เชลซีอาจจะต้องพิจารณาเรื่องมือหนึ่งหรือไม่นะครับแต่ก็นั่นแหละครับมาริสกาชอบซานเชสอยู่นะครับถ้าไม่มีความผิดพลาดอะไรแบบโจ่งแจ้งจริงๆก็คงใช้ต่อไปแต่จุดนี้ผมว่าเป็นข้อสังเกตที่น่าจะมองไว้ยาวๆนะครับเพราะว่าเห็นได้ชัดเลยว่าวันนี้ ช่วงที่เลสเตอร์เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วเนี่ย เขากลับฟื้นขึ้นมาได้เพราะว่าโมเมนตัมของทางซานเชสที่เหมือนกับจะไปลนลานอะไรเงี้ยนะครับจบครึ่งแรกไปก็ภาพรวมประมาณนี้นะครับ ส่วนครึ่งเวลาหลังลงมานะครับทางฝั่งเชลซีก็ยังคงบุกได้เรื่อยๆนะครับถ้าเทียบกับในช่วงต้นเกมแรกๆเปิดมาเนี่ยผมว่าดูจะไม่หนักเท่านั้นนะครับแต่ก็ยังดีอยู่ที่มาได้เรื่อยๆนะครับทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าการจบสกอร์ของเขาจะมาเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมันก็ เล่นเอานานอยู่เหมือนกันกว่าที่จะมาขาดนะครับเล่นเอานาที75เลยที่ลูก2มานะครับจากจังหวะที่แจ็คสันนะครับ รับบอลที่เปิดเข้ามาเนี่ยโขกเข้าไปแล้วหมัดเฮอร์มันเซนปัดไปเข้าทางเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับที่อยู่ถูกที่ถูกเวลานะครับเป็น box to box เติมมาในกรอบจังหวะนี้โขกซ้ำเข้าไปนะครับเป็น 2-0 เนี่ยจังหวะนี้ทำให้เกมคลายของเชลซีในวันนี้นะครับ ส่วนจังหวะอื่นนอกนั้นในเกมนะครับก็จะมี จังหวะที่ไฮไลท์หน่อยก็คือพาวเมอร์นะจะยิงเดี่ยวๆแล้วนะครับจากลูกกระชอกมาที่แจ็คสันยิงไปนะแต่มีมาดูเอเก้นะครับที่ต้องบอกว่าในแง่ของ timing เนี่ยวันนี้ยังคงจังหวะนรกอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับเพราะว่าความจริงผมว่าลักษณะการสร้างสรรค์ในเกมของเขาเนี่ยก็ดูค่อนข้างจะโอเคแล้วนะครับแต่ มันอยู่ที่การจบสกอร์จริงๆนะครับแล้วความแน่นอนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สมมติวันไหนมาเนี่ยก็มาเลยแบบวันวูฟวันฟอเรสอะไรเงี้ยที่พอมีประตูเกิดขึ้นบ้างนะครับแต่พอความมั่นใจไม่มาแล้วยิงไม่ได้ช่วงหลังมาเนี่ยมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นในวันนี้นะครับเรื่อง timing เนี่ยก็เป็นสิ่งที่แฟนเชลซีน่าจะบ่นมาในหลายๆเกมหลังนะครับก็ยังคงเป็นแบบนั้นต่อไปสำหรับมาดูเก้ในวันนี้นะครับก็เนี่ยไฮไลท์เลยน่าจะเป็นไวรัลแน่ๆนะครับกับการที่พาวเมอร์ยิงแล้วไปติดบล็อกเพื่อนลูกนี้นะครับพาวเมอร์ก็ไม่ได้หัวร้อนอะไรยิ้มแหยงๆกับเพื่อนซีของเขานะครับเพราะว่าคู่นี้เขาซีกันนะครับเวลาให้บอลเนี่ยพาวเมอร์ก็ให้ตลอดนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับความจริงเกมดูจะไม่มีอะไรแล้วนะครับแต่เชลซีก็คือเชลซีนะครับในแง่เกมรับเนี่ยก็ยังคงหา clean sheet ได้ยากนะครับฤดูกาลนี้เนี่ยสุดท้ายในช่วงท้ายเกมเนี่ยมาเสียจุดโทษอีกจนได้นะครับจากตัวสำรองอย่างลาเวียนะครับมาทำฟาวล์สอยบ๊อบบี้เดโคโดวารีดนะครับล่วงในกรอบเขตโทษแล้วก็เสียจุดโทษตามระเบียบนะครับคนสังหารเป็นจอร์แดนไอยิวนะครับที่ยิงเข้ามุมไม่พลาดนะครับซานเชสเหมือนจะพุ่งไม่ถูกทางแต่ก็มุมดิกของอายิวทำให้เซฟไม่ไหวนะครับก็ตีแตกมาแต่ก็ไล่ไม่ทันนะครับจนสรุปสุดท้ายจนจบเกมเป็นว่าทางฝั่งเชลซีนะครับที่ฝ่ายชนะเลสเตอร์ไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 นะครับในเกมวันนี้ก็ ถือว่าถามว่าเป็นเกมที่เชลซีเนี่ยผมว่า part การครองบอลเนี่ยทำได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดไหมผมว่ามันก็ยังไม่ได้ดี perfect ขนาดนั้นนะครับวันนี้ตีซะว่า 75% อะไรมาเนี่ยที่ค่อนข้างโอเคนะครับสิ่งที่จะต้องกลับไปปรับกันต่อไปเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการจบสกอร์ในจังหวะสุดท้ายเนี่ยคือต้องมีความอกเนียบมากกว่านี้นะครับเพราะว่าถ้าเจอคู่แข่งที่ระดับที่ค่อนข้างเหนือกว่านี้ผมว่า หรือว่าคู่แข่งที่มีความคมในการสวนกลับมากกว่านี้นะครับมันจะทำให้โมเมนตัมอาจจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาได้ถ้าสมมติแบบลูกที่ควรจะเป็นประตูแบบพาวเมอร์ยิงแล้วมาดูเก้มาบล็อกเงี้ยถ้าสมมติเกมที่มันตึงๆกว่านี้แล้วยิงไม่เข้าเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าโดนสวนกลับมาแล้วเป็นตีเสมอแล้วอาจจะถึงแพ้เลยก็ได้อะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจุดที่ต้องปรับของเชลซีส่วนในแง่ดีเนี่ยก็คือพวกเขาเกมรุกยังคงสลับกันหน้ากันมายิงได้อยู่เรื่อยๆนะครับอย่างวันนี้เป็นวันที่ส่วนตัวผมให้แจ็คสันเป็น man of the match นะครับเนื่องจากว่าความเฉียบคมในแดนสุดท้ายเนี่ยแหละครับที่เขาทำได้ดีแล้วก็นอกจากการจบได้แล้วเนี่ยเขาก็ยังสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนได้ดีด้วยวันนี้นะครับก็เป็นคนที่เหมือนกับได้เป็นมีส่วนร่วมทั้ง2ลูกเลยนะครับยิงไปลูกแล้วก็ assist เหมือนกับเป็นลักษณะไม่ใช่ assist โดยตรงนะครับแต่เป็นในแง่แฟนตาซีเนี่ยก็คือเขาเป็นคน หม่งแล้วก็ปัดมาแล้วเอนโซซ้ำอย่างเงี้ยนะครับก็เหมือนกับเป็นมีส่วนร่วมอีก1ลูกเช่นกันนะครับก็จะเป็นวันที่แจ็คสันเนี่ยผมว่าดีเลยส่วนคนอื่นๆเนี่ยมาดูเก้ก็ต้องปรับที่เราไปในจังหวะเกมนะครับเจ้าฟิลิกวันนี้ก็ยังดูจะติดๆขัดๆอยู่นะครับกับการได้รับโอกาสแทนเปโดเนโตก็ไม่แปลกใจที่ทางมาเลสกาเลือกเนโตก่อนนะครับที่ลงมาช่วงหลังๆเนี่ยแต่วันนี้ถามว่าเล่น drop ขนาดนั้นไหมสำหรับฟิลิกถ้าเทียบความน่ารำคาญในการเล่นในวันนี้มาดูเอเก้น่าจะมากกว่านะครับแต่ถ้าฟิลิกนะผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับมีปีกแบบลักษณะที่ถือว่าคุณภาพไม่ต่างกันมากนะครับแต่ก็นั่นแหละครับอาจจะต้องให้เวลาฟิลิกในการเล่นต่อๆไปนะครับส่วนโคพาวเมอร์เนี่ยบทบาทณเวลานี้ถ้าเทียบปีที่แล้วเนี่ยเขาจะดูจบสกอร์ได้เยอะกว่านี้นะครับแต่วันนี้เนี่ยเล่นเป็นลักษณะเบอร์10แล้วก็ลงมาล้วงต่ำในหลายจังหวะเลยนะครับก็เลย อาจจะดูแง่การจบสกอร์เนี่ยอาจจะดูขาดหายไปนะครับแต่การสร้างสรรค์เกมมันมาอยู่ที่เขาซะเยอะเลยนะครับในบทบาทใหม่ตรงนี้ของมาเลสกาที่มอบให้เจ้าตัวนะครับก็ยังถือว่าโอเคอยู่แล้วก็ความจริงควรจะมีสกอร์แต่นั่นแหละครับโดนเพื่อนบล็อกอ่ะพูดมา3รอบแล้วนะครับก็วันนี้จังหวะนี้มันตาตึงจริงๆนะครับสำหรับมาดูเอเก้เนี่ยก็ถือว่าจะพูดกันเยอะหน่อยนะครับแต่ภาพรวมเกมก็ประมาณนี้ไม่ได้เป็นวันที่แย่อะไรของพาลเมอร์นะครับเป็นเรื่องของ timing โชคร้ายเท่านั้นเองที่ไม่มีประตูนะครับแต่การสร้างสรรค์เนี่ยแจ่มเลย ส่วน part เกมรับเชลซีวันนี้ผมว่า ถ้าตัดเรื่องจุดโทษออกไปเนี่ยก็เล่นได้ไม่จะบททดสอบอะไรมากมายนะครับจะมีซานเชสที่น่าเต็งหน่อยที่ดูลนๆลานๆกับทางฝั่งโฟฟาน่าเนี่ยวันนี้เป็นแบ็คขวาก็เอาตัวรอดได้ยากหน่อยเวลาเจอเลสเตอร์มากดนะครับเนื่องจากว่าเป็นเซนเตอร์เนี่ยการจะเลี้ยงบอลความคล่องตัวเนี่ยมันก็ค่อนข้างน้อยกว่าแบ็คขวาธรรมชาติอยู่แล้วนะครับก็เลยเป็นจุดนะ2จุดของเชลซีที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ก็เอาตัวรอดไปได้ในเกมวันนี้ที่คุณภาพคู่แข่งเนี่ยค่อนข้างที่จะ drop กว่าแบบเลสเตอร์นะครับ ภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับคู่กลางก็โอเคทั้งเอนโซไคเซโดผมว่าค่อนข้างตามมาตรฐานทั้งคู่นะครับส่วนเลสเตอร์เนี่ยถ้าถามว่าจุดที่พวกเขาต้องปรับเนี่ยผมคิดว่าคงจะเป็นเรื่องเกมสวนกลับนะครับก็จากที่ผม ตามในช่วงหลังของเลสเตอร์มาเนี่ยก็ จะรู้สึกว่าเกมพวกเขาเนี่ยเล่นยื้อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ส่งมาในช่วงท้ายแบบวันนี้นะครับส่งอายิลโมดิดี้ลงมาในช่วงราวๆ20 นาทีสุดท้ายของเกมนะครับ ซึ่ง ถือว่าก็ ผมมองว่าก็ พวกเขาเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะอึดอัดสำหรับแฟนๆที่เชียร์นะครับถ้าถามว่า มันดูไหวไหมมันก็ผมว่ามันรับไปมากไปเยอะเลยนะครับถ้าเทียบเป็นในครึ่งแรกแล้วครึ่งหลังมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่แปลกใจที่แฟนๆจะไม่ค่อยเชื่อใจสำหรับสกอตต์คูเปอร์สักเท่าไหร่นักนะครับ ซึ่งผมว่าน่าจะมีเวลาอีกประมาณ 4-5 นัดหลังจากนี้นะครับคงไม่น่าเกินนี้ละถ้าสมมติผลการแข่งขันยังไม่กระเตื้องต่อไปนะผมว่าน่าจะอยู่ไม่รอดละสำหรับคูเปอร์นะครับ วิธีการที่เขาทำเนี่ย เวลาส่งปีกเร็วๆลงมาเนี่ยก็ work อยู่บ้างนะครับแบบเกมที่เจอกับฟูลแลมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ยิงได้บ้างอยู่นะครับ แต่พอมาเป็นเกมที่แบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็หวังผลได้ยากนะครับตรงจุดนี้ ก็ต้องดูกันต่อไปว่าเขาจะยกระดับขึ้นมาได้ยังไงนะครับ ก็ภาพรวมเป็นประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับสำหรับการคุยหลังเกมคู่นี้นะครับก็เดี๋ยวต่อกันคู่อาร์เซนอลแล้วก็คู่แมนซิตี้นะครับ2คู่เวลา 3 ทุ่มแล้วก็ 5 ทุ่มไล่กันไปสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เป็นที่ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเวลาหมดเวลาขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ